สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ดอนหงแดงนะครับ หรือดอนเดอะเร้ดเนาะ วันนี้วันที่ 18 นะครับ สิงหาคม 2565 นะครับ เวลาก็จะตี 5แล้วนะครับ ตอนนี้เนาะ เป็นเวลาปกติครับ ผมก็ตื่นประมาณนี้เนาะ แล้วก็พอดีตื่นมาก็มาหันข่าวนะครับ ของลิเวอร์พูลเนาะ เป็นข่าวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลองไปพ้อกันแล้วนะครับ ว่าเนื้อหามันเป็นจะไดนะ เดี๋ยวเนาะ สักกำนะครับ นี่ มีข่าวว่า มีปัญหานะครับ เรื่องการต่อสัญญาของนาบี เกอิต้าเนาะ เดี๋ยวมาผ่อรายละเอียดกันครับ ว่ามันเป็นจะไดเนาะ ว่าตอนนี้แกบอกว่าบ่แฮปปี้นะครับ <coughs> ของอันนี้ข่าวนี้มาจาก Liverpool Echo นะครับ โดยเอียน ดอยนะครับ หัวหน้าข่าวของทางเนี่ยนะครับ Liverpool Echo นี่แหละนะ มาผ่อลอนะครับ ว่ามันจะมีความเป็นไปได้ขนาดไหนเนาะ เปิ้นบอกว่ารายงานเนี่ยนะครับ มาจากฝั่งเยอรมนีนะครับ ว่านาบี เกอิต้าเนี่ยต้องการจะย้ายออกจากทีมนะครับ มันก็บอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับนาบี เกอิต้าอยู่นะครับผม แล้วก็อย่างที่เฮาฮู้นะครับ เกอิต้าเหลือสัญญาปีสุดท้ายแล้วเนาะ กับฤดูกาลนี้นะครับ มีเวลาแหม 12 เดือนเนาะ ก่อนที่แกจะย้ายแบบ เป็นหยังก็ ถ้าไปถึงเดือนมกรานะครับ ใน 12 เดือนสุดท้ายนี่ ถ้าไปถึงเดือนมกรามันก็ แกก็จะมีสิทธิ์เจรจากับการย้ายทีมนะครับ กับไผก็ได้นะครับ ในแบบบ่มีค่าตั๋วเนาะ อันนี้รีพอร์ตนี่เปิ้นบอกว่ามาจากฝั่งเยอรมนีนะครับ เปิ้นอ้างว่าเกอิต้าเนี่ย แกบ่ เปิ้นหยัง แกบ่พอใจนะครับ เรื่องการเจรจาสัญญาฉบับใหม่เนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เลยหยุดการเจรจาไปก่อนนะครับ ตั้งแต่แล้วก็มีความต้องการ แล้วก็มีการเปิดเผยว่าเนี่ย ต้องการจะย้ายออกก่อนตลาดจะปิดนะครับ ในเดือน 9 วันที่ 1 นี้เนาะครับ แต่ว่าทางลิเวอร์พูลเอคโคเปิ้นบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลยังบ่ได้ฮับอะหยัง เปิ้นว่า เปิ้นฮ้องว่าหยังครับ บ่ได้ฮับฟีดแบ็กกลับมาทางจากเกอิต้ากลับมานะครับ ว่ามันเป็นตามข่าวลือก่อนะครับ แต่ตอนนี้ที่ฮู้ก็คือความสัมพันธ์ของนักเตะกับทางทีมเนี่ยยังดีอยู่นะครับ แล้วก็มีการ คุยสัญญากันมาตั้งแต่เดือน มกราคมแล้วนะครับ ตอนนี้ในส่วนของลำดับ สัญญาที่ฮื้อมาเรื่อยๆเนาะลิเวอร์พูลก็ฮื้อมาตั้งแต่โมซาลาห์นะครับ ไล่กันมาเนาะตอนมาแล้วก็เป็นฮาวิเอลเลียตนะครับโจโกเมสนะตอนนี้ก็มาถึงนาบีเกอิต้านะครับว่าจะ กำลังคุยเรื่องสัญญากันอยู่นี่แหละครับ ก็บ่ได้มีสัญญาณอย่างออกมาจากทางฝั่งเกอิต้าก่อนหน้านี้นะครับว่า แกบ่พอใจเนาะ ก็ต้องพอครับตอนนี้นะครับเป็นข่าวลือออกมาก่อนเนาะแต่ว่ายังบ่มีการยืนยันออกจากฝั่ง ลิเวอร์พูลว่าแต่แล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนตีข่าวลือนี่ก่อนะครับว่า เกอิต้าแกบ่พอใจเนาะแล้วมันมีแหมข่าวหนึ่งครับ ดิพา อันนี้มาจากใครนี่ ริชาร์ด การ์เน็ตนะ อันนี้ก็อู้เรื่องเดียวกันครับ ก็คือ โอกาสในการย้ายทีมของทาง นาบีเกอิต้านะครับ เนื่องมาจาก สัญญาฉบับใหม่เนี่ยวันนี้เป็นข่าวลือนะครับ เนื้อหาเหมือนกันก็นะครับ อ๋อนี่ครับเป็นบอกว่าต้นต่อมันมาจากสกายสปอร์ตเยอรมนีนะครับ มาจากทวีตนะครับ เพเทนเบิร์กเนาะ นี่ครับต้นต่อมาจากนี้ครับ นี่ อันนี้คือต้นต่อเนาะของทวีตนะครับ มันบอกหันเนาะแจ้งไว้ครับนี่หันอยู่ อันนี้เป็นต้นต่อของข่าวนะครับ ที่เป็นยิบมาเนาะ มันก็เลยมีข่าวเชื่อมโยงเนาะถึงการที่จะ แกจะย้ายทีมออกไปนะครับ รวมถึงอาการบาดเจ็บของทาง ทิโก้ตอนนี้ตัวนะครับเนาะ มันก็พัวพันกันหมดแหละ สำหรับ ประวัติเนาะของ ไอ้หยังก็ นาบี เกอิต้านะครับแกย้าย จากอาร์บีไลป์ซิกเนี่ยมาอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยปี 2018 นะครับ สัญญา 5 ปีเนาะ ตอนนี้แกลงเล่นไปทั้งหมดแล้วนะครับ117 เกม นะครับใน 4 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนาะยิงได้ 11 ประตูนะครับ ตอนนี้อายุ 27 ปีแล้วนะครับ จุดอ่อนของแกก็คือมีอาการบาดเจ็บบ่อยเนาะมีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดเวลาเลยนะครับมีแค่ฤดูกาลที่แล้ว ที่ได้ลงเล่น หนักที่สุดนะครับก็คือ 40 เกมต่อฤดูกาลนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่อยู่แต่ว่า ถ้าผมจำได้นะมันมีออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า นาบีเนี่ยต้องการ รีเจ็คนะครับก็คือปัดสัญญาใหม่ ไปก่อนนะครับเพราะว่าหันสัญญาของทาง ตอนนั้นมีปัญหาในส่วนเขาก็มีปัญหาในส่วนของสัญญากับ สลาอยู่นะครับเนาะ แล้วก็ พอได้เข้ามาคุยเนี่ยตอนนี้สัญญาก็ลากยาวมาถือว่ายาวเลยครับตั้งแต่เดือนมกราเนาะ มาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วก็มีข่าวแพร่มๆออกมาจะอี้ข่าวลือออกมาจะอี้นะครับ แต่ทางลิเวอร์พูลเนี่ยยังบ่มี สัญญาณอย่างออกมานะครับว่าจะยังจะได้กับนาบี เกอิต้านะครับ เดี๋ยวเขาคงต้องตามข่าวนี้กันต่อนะว่า เอ้ยลิเวอร์พูลเป็นมี action จะได้พ้องนะครับ กับเรื่องนี้นะครับ แต่ตอนนี้ตีฮู้ครับ ตอนนี้ก็เป็นข่าวใหญ่นะของลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับวันนี้ เพราะว่าอย่างที่ฮู้กันอยู่นะครับเขามีปัญหาเรื่องกองกลางอยู่แล้วนะครับตอนนี้ เนี่ยมันกลายเป็น นี่ครับ key event ของวันเลยนะครับ key ของข่าววันนี้เลย มาตอน 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มบ้านเขานี่แหละนะครับ key event ของวันนะครับของฝั่งทั้ง ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับที่ออกมาวันนี้เนาะ อย่างที่เขาฮู้กันครับตอนนี้ถ้ามีปัญหากับนาบีแฮมนะครับบ่ได้ต่อสัญญานะครับบ่ยอมต่อสัญญาจะด้วย เรื่องการเหนื่อยหรืออาจจะบ่พอใจที่บ่ค่อยได้ลงเล่นก็ตามนะครับ มันก็จะให้แกเนี่ย มันลิเวอร์พูลก็มีทั้งเลือก2อย่างนะครับก็คือ ขายเฮียนะครับก่อนตลาดปิดนี่นะครับขายออกไปเลยนะครับแล้วก็เก็บไว้ใช้งานแห่งปีหนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยไปตอนสิ้นฤดูกาล เนาะ ถ้ามันเป็นจะอั้นนะครับด้วยตัวที่นะผมเนี่ยด้วยส่วนตัวเนาะด้วยความที่นักเตะ มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่แล้วนะครับถ้ามีทีมที่สนใจก่อนเดือน 9เนี่ย ใจผมก็อยากสนับสนุนให้แกขายแกออกไปเหียแล้วก็อาจจะเอาเงินก้อนเนี่ยซื้อนักเตะใหม่เข้ามานะครับถ้าเป็นไปได้นะ แต่ถ้า สุดท้ายแล้วก็ ด้วยอาการที่แกเจ็บออดๆแอดๆเนี่ยนะครับมันอาจจะบ่มีทีมไหนสนใจที่จะจ่ายเงินตอนนี้เนาะแล้วก็แย้งว่าโอ้ยรอให้ปีหนึ่งปีหน้าก็อายุ28นะครับ ก็ ดึงตั๋วมาได้แบบฟรีๆเลยก็เป็นไปได้นะครับอาจจะเสียแบบไม่ได้อย่างเลยก็เป็นไปได้เนาะสำหรับลิเวอร์พูลนะ ตอนนี้กองกลางลิเวอร์พูลก็มีปัญหา หนักอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเรื่องนี้เข้ามาแทรกแหมเนาะ ตอนนี้ตัวเลือกนะครับในแผงกลางของลิเวอร์พูลนะครับมีฟาบินโญ เฮนโดนะครับเจมิเนอร์นะครับนาบีเกตาเนาะ ฮาวิเอเลียต5ตัว นะครับ5ตัวต่ออันนะครับตอนนี้ถ้านาบีเนี่ย แกบ่มีใจ <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าแกจะได้ลงเล่นก่อนนะครับ เป็นจะได้ต่อเนาะ มันก็จะให้ตัวเลือกน้อยลงแหมนะครับมีแค่4ตัว นั่นแหละครับวันนี้ เดี๋ยวเขามาตัวข่าวนี้กันต่อนะครับว่าทางนาบีเกตาเนี่ย ลิเวอร์พูลเป็นจะว่าจะได้พ่องนะครับจะมีสัญญาณจะได้ออกมาแหมนะครับ เพราะว่ามันเข้าก็เงื่อนไขที่คลอปเคยบอกว่า เขาจะบ่ซื้อนักเตะใหม่นะเพราะอาการบาดเจ็บหรอกนะครับยกเว้นว่า จะมีนักเตะคนใดคนหนึ่งเขามาบอกแกว่า บ่อยากอยู่แล้วนะครับอยากย้ายทีมนะครับตอนนี้สถานการณ์นะ มันเข้าเงื่อนไขนั่นพอดีนะครับเพราะว่านาบีเกตาก็เป็นซีเนียร์ นักเตะนะครับคนหนึ่งเนาะแล้วเป็นกำลังที่คลอปก็ตั้งใจจะใจไว้สำหรับฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องพอว่าอันนี้มันจะเปลี่ยน แผนของลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับในการที่ ตอนแรกก็ดึงไว้นะครับจะมาเสริมไผ่เนาะทีนี้พอมันมีเหตุการณ์แบบนี้กับนาบีเกตานะ มาพอว่า มันจะมีความคืบหน้าแบบไหนแฮม นะครับ โดยส่วนตัวถามว่าเชื่อในข่าวนี้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ผมคิดว่ามันมีมูลอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ออกมาจากฝั่งเยอรมนีด้วยนะครับและเป็นไปได้ว่าทีมทางฝั่งเยอรมนีเนี่ยอาจจะ มีความสนใจในตัวนาบีเกอิตาอยู่ก็ได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาตามข่าวนี้กันต่อนะครับ ก็ อันนี้ยังเจ้าอยู่เนาะมันอาจจะข่าวมันจะออกมาตอนนี้บ้านเขาก็ประมาณสัก5 ทุ่มนะครับ มาพอมาแรงวันนี้ครับจะมีข่าวเกี่ยวกับนาบีเกตาอย่างโผล่มาแหมก่อนเนาะเดี๋ยวเขาก็มาอัปเดตกันแหมครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แล้วกันเนาะครับสวัสดีครับ